อ๋อโอเคมีไนท์ด้วยนะ เฮ้ยแต่แม่ว่าเสียงมันไม่ใช่แล้วนะ
เพราะว่ามันมีผีอยู่ในนั้นแล้วมันเขาต่อสู้
อ๋อเหรอ เข้าไปได้ไหมคะเราเข้าไปได้ไหม
อันนี้คือ Marvel Mystery Package อะที่เราได้จากญี่ปุ่น เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ถึงเราต้องหลับตาแล้วก็เอา
อ่ะมาคุณแม่แกะแล้วมาอยู่หลับตากัน
โอเคครับ
ก็อดซิลล่าตะลุยญี่ปุ่น สนามบินสุวรรณภูมิสู่สนามบินโอซาก้า บังเอิญจังเจอเพื่อนที่โรงเรียนด้วย โอซาก้าอควาเรียมไคยูคัง
ซีเวิลด์ คังยูคังไคยูคัง นี่ดีนี่นี่นี่ที่แรกของก็อดซิลล่าเกือบไม่ไหว ก็อดเร็วเดี๋ยวเข้าแล้วค่ะ
และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็น7 วัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องคลิก
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา ก็อดซิลล่าเก็บภาพมาฝาก มินิแลนด์
อ้าวเราอยู่ที่ไหนกันคะ อะไรนะอยู่ที่ไหนนะคะ มินิแลนด์ โอ้โหอลังการมากทำอะไรอยู่คะ คือลูกทำให้มันหมุนเหรอ อ๋อเครื่องบินโอเค เจงเขาว่าแล้วว่าลูกหาไม่เจอก็ซิล่าลงต่ำ ลงต่ำกดแล้วลงต่ำ <laughs> เขาซ่อมอยู่ซับเวย์ไง
แม่มาดูนี่ดิ
ดูอะไรอ่ะ
ข้างหลัง
หรอไหนอ่ะไหนอ่ะ เฮ้ย
ขออภัยถ่ายวิดีโอมาน้อยอีกแล้ว
อ่ะมันคือที่ไหนคะ
นี่คือ castle
อ๋อมันคือ castle เหรอ ไม่ใช่บ้านผีสิงเหรออ่ะไหนพาแม่ไปดู อ๋อโอเคมี knight ด้วยนะ เฮ้ยแต่แม่ว่าเสียงมันไม่ใช่แล้วนะ
ว่ามันมีผีอยู่ในนั้นแล้วใครเขาต่อสู้
เอาเหรอ เข้าไปได้ไหมคะเราเข้าไปได้ไหม
ด้วย
ไหนปุ่มกดอะไรอ่ะ ว้าว ก็ซิล่ากดถนนอยู่
สวิง
ไหนอ่ะ
สวิงมันมีแบบ
ไหนอ่ะตัวอะไรขยับอ่ะ
เอ้ยเตอ
แต่ว่าแสงไฟฝั่งนู้นขยับ
มันเล่น
อ๋อ
พิจาร
ผัดกันนะลูกสลับกันครับ ใช่ก็ซิล่ามาดูนี่สิ นี่มันคืออะไร
ไม่มันขัดซูโม่ อันนี้หน้าตาเหมือนแม่จ้ะ
นั่นไงนั่นไง
ซูโม่
แวะเติมพลังก่อนกลับโรงแรม
นี่ห้องของเรา5 คืน ใหญ่อยู่นะ ทางด้านขวาเป็นห้องน้ำ มีคนใช้อยู่ แล้วก็นี่เตียงใหญ่มาก 7 ฟุต แล้วก็มีเด็กหมูจิ๋วอยู่ตรงนี้คนนึง เด็กหมูจิ๋ววันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้าง เล่าให้ยายฟังหน่อยครับก๊อต ไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
ญี่ปุ่นแล้วก็
ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วไงต่อ
แล้วเราก็ไปที่ซีเวิลด์แล้วก็เลโกแลนด์
ซีเวิลด์เลโกแลนด์ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้
แล้วนั่งรถไฟฟ้ากี่เที่ยววันเนี้ย
เก้า
9แล้วเกือบไหวไหมไหวไหม
เกือบไม่ไหว
เกือบไม่ไหวเนาะแต่ก็ไหวจนได้เนาะ
ใช่แล้ว เรามาที่โรงแรมแล้ว
ใช่โรงแรมดีไหม
แล้วดีมากแล้วรอบนี้
ดีมาก
เราก็ แล้วที่ซีเวิลด์เราได้ซื้อของเล่นนี่
ซื้ออะไรคะ อ๋อแล้วทำไมถึงได้ซื้อครับ
คนที่ถ่ายอยู่บอกว่า ทุกวัน จะได้ของเล่นอันหนึ่ง
ถ้าเป็นเด็กดีใช่ไหมถ้าเกิดสู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วกินข้าวราเมงชอบไหม
ชอบ
ชอบชอบเยอะไหม ชอบเยอะกินไปสองสามคำ
This long will
สุดท้ายก็ต้องซื้อ สำหรับก็ต้องซื้อข้าวกล่องมากินในโรงแรมอยู่ดีนะคะ เด็กอะไรก็ไม่รู้
วันที่2ยังอยู่ที่โอซาก้านะจ๊ะ โปเกมอนเซ็นเตอร์
วันนี้วันที่2มาเที่ยวอะไรวะโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็มี Nintendo ด้วย เดี๋ยวไปดูเกมให้ก็อดซิลล่าหนึ่งเกม
ใช่ ไปดูซิก็อดซิลล่าจะได้อะไรบ้าง
ปิกาจู
คนเยอะมากดูสิ เยอะเยอะแบบ เราจะได้ออกจากที่นี่กี่โมงเนี่ย ไปก็อดซิลล่าไป โอเค ไป พาพ่อกับแม่ไป ไปทางไหนดีครับ ไปทางไหนครับ ไปเดินไปเลย
นั่งรถไฟไปโดทงโบริ ถ่ายรูปเช็คอินกับกูลิโกะแมน ก็อดซิลล่าขอเต้นเช็คอินหน่อยครับนอนนอน เพลงมา ภารกิจลุล่วง กลับโรงแรมได้
อันนี้คือ Marvel Mystery Package อะที่เราได้จากญี่ปุ่น เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ถึงเราต้องหลับตาแล้วก็เอา
อ่ะมา คุณแม่แกะแล้วมาอยู่หลับตาก่อน
โอเคครับ นี่ไงเจอแล้ว
เอ้ยใช่ตัวนี้เหรอ มันอยู่ในถุงเล็กนั่นเดียวอ่ะอะไรหลับตาแบมือนะ แกะออกมาข้างในเลยเป็นสีขาวอย่างนี้ เดี๋ยวเด็กอยู่แบมือเด็ ลืมตา ให้ทายว่าเป็นอะไร
Black Panther
เออ ดีใจปะ
ดีใจ ชอบ
อ่ะล่ะโอเคครับต้องขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณพ่อ
ขอบคุณพ่อคนเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อ
แล้วขอบคุณคุณแม่ยัง
ขอบคุณครับแม่
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนคลิปยังไม่จบ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่นเกมอยู่
เกมอะไรครับ
Nintendo Booster Series หรือ Mario หรือ Super Mario 3D โอ้ยอุ้ย
<laughs> Sorry
ก็ขยับไปได้
แม่มาบังจอเฉยเลย
ก็
<laughs> ขอโทษครับ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บห่วง
โอ้ยก็ขยับเลย
เข้าคำไม่ได้นะ เข้าครับซ้ายขวาไม่ค่อยได้อ๋อ
ใช่
แม่ไม่ช่วยแล้วนะ <laughs> อันนี้ด่านอะไรครับ
ด่านคาร์นิวัล ก็ว่าก็เคยเล่นที่วันเกิด4ของก๊อตอะ
ตอน4 ขวบเหรอ
ตอนวันเกิด4 ขวบของก๊อตอะ
แล้วเดี๋ยวไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ก็เล่นที่โรงแรมนั้นอะที่
เอ้ย
อ๋อที่แม่เช่าเกมมา
สระว่ายน้ำข้างๆอะ
อ้าวเหรอแม่เคยมีด้วยเหรอตัวเองตัวเองจำได้เหรอ
มันเขามีอันนี้ เล่นได้ยังแค่เข้าไปดิ
ก็เข้าไม่ได้อะ
โปรดติดตามตอนต่อไป